ไม่รู้สึกไม่อยากมีแล้วอ่ะมันเหมือน
สวัสดีครับ ก็จะมารีวิว ENB อีกตัวหนึ่ง
มันจะโดนหลอกเรื่อยๆอ่ะ
15 ขวบ
สำหรับตัวนี้
10 นาทีครับ
สีพวก texture จะดูคมชัดมาก กลางวันก็จะประมาณนี้เลย โอ้โห
ต้องทำให้เสีย
สวยมากตัวนี้ก้อนเมฆ
เยอะไอซียิ่งหนักเลยอ่ะ
ไม่จริงครับ
เต็มไปหมดเลย
ผมอายุ 14 ปี
รายละเอียด texture ชัดมาก
มาโดนแต่ไอซีอย่างเดียว
แล้วก
อายุ
็
14 ปีครับ
อยากรู้จังว่ากลางคืนเป็นยังไง
มาเมื่อ
เดี๋ยวนะ
2 ปีที่แล้ว ไม่เอาแฟน
โอ้โห สวยเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่หนูเอาแค่แบบว่า
เย้ครอบครัวกบย่างไอ้สกิมึงมีครอบครัว
อะไรวะ
ขออภัยครับ โอเค แล้วก็กลางคืนก็จะประมาณนี้เลย สวยมาก แล้วก็ในส่วนของฝนตก โอ้โห มีรถกระโดดด้วย ฝนตกก็จะประมาณนี้เลย ถือว่าสวยเลยนะ ฝนตกทำมาดีเลย เอาวิ่งหนีรถก่อน <laughs> ฝนตกก็จะประมาณนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดปรับแบบท้องฟ้าก็จะปรับได้2แบบก็คือแบบ
เห็นปะ
โล่งๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะสามารถปรับได้ก็คือ Clear Blue Sky ก็จะทำให้มีเมฆเต็ม ส่วน Texture ทะเลก็จะประมาณนี้เลย Texture รอบข้างก็โดยรวมก็ตามในคลิปเลย สำหรับ ENB ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ